วันนี้เราจะไปดูวัดที่เราจะเอาหมาไปปล่อยนะครับ
อ๋อนู่นวัดอะไรนู่น
ไปดูนะวัดเนินสไลด์ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับก็ได้ เดี๋ยวอีกสักพักก็กลับ ไปดูไปพูดกับเจ้าอาวาสก่อนว่าเอาหมาเอาไว้ได้ไหม
เจ้าอาวาสต้องไปพูดเขาไม่ได้
เดี๋ยวไปดูที่ก่อนเอาไว้ที่ไหนตรงไหน
ที่ได้
ไปดูซะก่อนไปดูให้เรียบร้อยก่อน ไปดูว่าอยากขึ้นไปดูวัดคีรีว่ามันสะอาดไหม สะอาดหรือเปล่า ชาวลกโกเมน ไปดูวัดศิลาคีรีนะปู่ขอเที่ยวนะ เที่ยวกับปู่สนุกจะตาย เนี่ย ไอ้แชมป์มันบอกว่าให้มดฟังคิดเยอะๆคิดเยอะๆแล้วก็ทำดีๆ ผมแฟนหน่อยผมแฟนหน่อยผม แฟนหน่อย แฟนหน่อย แฟนนิดเดียว เอาเข้าไป ไปดูวัดหน่อยผม ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน แล้วปู่ชี้ตรงคนตายนะว่าเขาตายตรงไหน
ไป
ชี้ตรงไอ้ที่เขาเปิดกระโหลกอยากรู้ว่าตรงไหน
ไปเที่ยวรู้คนรู้ทำไม
อยากรู้ว่าเขาโดนเปิดกระโหลกตรงไหน เปิดสอบน่ากลัวอยู่เมื่อก่อนที่เขาขี่รถไปแล้วชนนะ ชนระเนระนาดเลยใช่ไหม
ต้นยางต้นเดียวข้างบน ชนนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
เอาไม่ได้ไม่เอา เราไม่ค่อยสบายแต่ว่าคนไม่สบายมั่วเราไปมั่ว ถ่ายรูปถ่ายเรื่องอะไรมันเข้าท่า
เข้าท่าเข้าผ่อน
แล้วเรื่องมั่ว
ในสวนเนี่ย ว่าจะเจ้า พรุ่งนี้ผมก็เอาหมามาเอาหมาเข้าไปในวัด เอาไป ฝากเจ้าอาวาสไว้ ถ้าเป็นวัด เกาะเสือเขาห้ามปล่อยแล้ววัดเกาะเสือเพราะมีกฎหมายแล้วเพราะว่าหมาเต็มวัดแล้ววัดเกาะเสือ
ทิ้ง
ห้ามทิ้งวัดเกาะเสือมีกฎอยู่มีกฎระเบียบข้อต่อรอง นะครับเดี๋ยวฝ่าฝืนโดนปรับ 5,000
เนี่ยเดินเรียบร้อยไม่กี่ครั้ง
เดี๋ยวไอ้ตอนนี้
เนี่ย
อ๋อแถวนี้ เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็มีคนชื่ออาบอยเข้าไป อาผม
โรงเรียนเกมยิบยิบไงที่
อ๋อ เอ๊ะเด็กไปเรียนไหม
เด็กเรากลับจากโรงเรียนเลย
อ๋อป่านนี้เย็นแล้วยังไม่เรียนจบแล้ว
โรงเรียนเลิกแล้ว
ว่าบอกเรียนจบกศน
นั่นเนี่ยบอก เรียน
อ๋อบอกเรียนจบกศนคือจบกศนแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกเลย
บอกคนที่น้ำน้อย
นี่ที่จดตรงนี้นี่แถวนี้
เนี่ย
ถ่ายรูปเลย นี่ที่เขามาเป็น
เด็กนี่โอ้
ส่วนเด็กนี่ก็เรียบร้อย
ตายไปแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว มาม่า
เป็นคนพม่าด้วย
คนแถวภาคอีสาน
แล้วมีเชื้อไทยไหม
ไม่มีมีเชื้ออ๋อมีเชื้อไทยแต่ภาคอีสาน
คนพม่านี่เขาชอบกินเหล้าใช่ไหม
เขาชอบกินเหล้าเลย
ผู้ว่าชัชชาติกลับบ้านแล้วผู้ว่าชัชชาติป่านนี้ทำงาน เร็วกว่าพ่ออีกป่านนี้อยู่กรุงเทพได้โบนัสด้วยผู้ว่าชัชชาติ ผู้ว่ากทมสงขลา กทมสงขลามาจากไหน สงขลามันยังไม่มาสงขลาอยู่ใต้นี่ แล้วต่อไปจะมีสึนามิไหมบอก
มันแล้วแต่มันเข้าที่ไหน
สึนามิไม่น่ากลัวถ้าแผ่นดินไหวอ่ะ
แผ่นดินไหวน่ากลัว
สึนามิพอหนีได้
ได้จะมีคนหนีไม่ได้
ไปดูวัดนี่เรากำลังไปดูวัดกันอยู่ครับที่จะปล่อยหมา หมามันดื้อครับมันก็เลยต้อง ไม่สนใจมันแล้วต้องไปให้คนอื่นแล้ว
ต้องจัดการให้เรียบร้อย
จัดการเรียบร้อยว่ามันกัดต้นกล้วยครับ กล้วยแพงเลยกล้วยนี้กล้วยด่าง แล้วน่ากลัวด้วยมันกลัวมันจะกัดไอ้ทองที่ซื้อมาถ้าเกิดทองหญ้าหล่นนะมันกัดอยู่แล้ว
มันเอาไปเกลือนไป
เอาไปกลืนแล้ว กัดกระดูกแล้วยังไม่พอยังกัดทองโอ้ยแย่เลย ก็อยู่ว่าก็เมื่อยแขน เมื่อยแขนอยู่
เอ๊ะ
โอ้กำลังขับรถอย่างมีสติอยู่ครับตอนนี้ปู่ เที่ยวกับผมอยู่ ไปดูที่ที่จะปล่อยหมา โอ้ย้อมผมมั่งวะ
ไม่ต้องย้อนเขาโตมัน ไปถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน ก็
ขอให้ปู่ถูกก็เถอะ
ถูกหวยตั้ง500ก่อน อย่า
เฉาเฉา ผู้ว่าเฉาเฉา ผู้ว่าชาติชาติ กินข้าวยังอ่ะป่านนี้
ก็คนอะไรก็อย่าไป
เขาพูดดีอยู่ในคลิป
เราพูดดีกันในเทปมันอย่าไปนั่นเขา ก็พูดอยู่ว่าเขาอย่าไปเที่ยว
ภาษาเขาดีภาษาการเมืองนะ
ไม่ต้องไปถาม กินข้าวยังไม่เอา
ทำไมเขาไม่เปิดแมสด้วยปู่
ว่า
เขากลัวโควิดใช่ไหม
โควิด ติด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 
อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนกินข้าวแกง วัดศรีสะคีรีกี่กิโลได้บ่
นี่ถึงแล้ว
ขอจากน้อยถึงนี่กี่กิโล
งานนี้3-4 กิโล
3-4 กิโลเนี่ยคนเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น หันหน้ามอง
เนี่ยได้แล้ว
<laughs> เจ้าถิ่นคนนี้ รู้ดีสำหรับภาคใต้ มีบ้านร้างไหมแต่บนเขาไหม
ไม่มี มีบ้านเจ้าของมี
แต่คืนวันพระใหญ่น่ากลัว
แม่
พรุ่งนี้วันแม่แล้ว
เขานับถือพ่อแม่มั่ง
เข้าทางนี้ไหมผม
เนี่ยวัดเนี่ย
วัดเนี่ยวัดศรีสะคีรี
เอามาปล่อย
โรงเรียนศรีสะคีรี
เอามาปล่อยด้านนี้ก็ไม่เข้า
หรือว่าไปโรงเรียนเนี่ยผม
เอาอยู่ไว้ที่โรงเรียนเลย
โรงเรียนมีคนไหมอ่ะ
มีเด็กนักเรียนก็มีมัน
เอาครูเลี้ยงมันไหมครู
ครูเลี้ยงครูก็อยู่แล้ว ครูก็ต้องเลี้ยงอยู่แล้ว
นะครับไปโรงเรียน เนื้อศีรษะคีรี เข้าไปในวัดหน่อยผมอยากเข้าไปดู ไก่ป่าใช่ป่ะไก่ป่า
ไก่ป่าไก่เถื่อนไก่เถื่อนไก่ป่า ช้างวัวควาย ช้างก็มี ช้างก็มีไก่ก็เยอะ ไก่ก็เยอะโคละดื้อไม่สิ้นไทยแลนด์นั้นถ้าไม่มีสิ้น
มีพระไม่ไหวไหมผม
มี
หมาหมาหมานี่หมา
พระอยู่ในโบสถ์ดูไม่บอก
หมาอยู่กี่ตัวเนี่ยอ๋อ
ไม้ลูกมาเลย
เออนี่อุโบสถ
อุโบสถ อุโบสถวัดบนเขาเดี๋ยวเขามีที่น้ำ
กลุ่มบนเขา
เขามีน้ำนี่เรียบร้อย
น้ำดมขุนขชน
น้ำส่วนกลาง เยอะแยะ
เออว่าขี่ไปเลย ฟุบฟุบเรียบร้อยถึงแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้เราเที่ยวกันพอประมาณแล้ว เพราะว่าไอ้พวกกู้ไอ้เงินกู้มันก็ยังตามล่าตามทวงหนี้อยู่
ระวัง
ถ้าไม่ตามทวงหนี้สักอย่างโอ้โหคนเราก็จะดีไปอย่างหนึ่ง มีน้ำใจให้ตังค์ แต่เราเอาตังค์มันเราก็ต้องคืนมันจำนวนหนึ่ง
ไม่ยอมเลย
แต่มันไม่ยอม แล้ว